สวัสดีครับ เต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
យកនេះដាក់ហើយ នេះឲ្យលេងជក់ មិនឲ្យដាក់ ឲ្យលេង
លេងអុយ
លេងទៅឲ្យស្អាត លេងទៅ គឺកំណំណង
ណាលោកនោះបានមក
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
ឃើញព្រា ធ្វើដៃចេះ នេះបោះដៃទៅចេះ គួយលមកឈ្មោង 3 4 3 5 60 นาที 6 ព្រា
บรรยากาศใส่บาตรยามเช้านี้นะฮะคุณยายมองดูพระนะฮะพระอีกสายหนึ่งมาบรรจบกัน เดินมาไปบรรจบกันที่สี่แยก เดี๋ยวก็มีรถ
ลูกนา
ចាំពុតណោះទូដល់ទៅមួយទីធំ
នៅចាំ
วันนี้อากาศเย็น เย็นเยือกกว่าเมื่อวานอีกพี่น้องโอ้ยนะ มองดู ดอกมะม่วง มะม่วงที่ออกก่อนมีลูกดกเลยพี่น้องกิ่งหนึ่งลูกประมาณ10 ลูก โอ้พี่น้องถ้ามันติดหมดนะเพราะว่าลูกหนึ่งอ่ะ10 กว่าโลอ่ะ ไม่ใช่10 โล1 กิโลกว่าๆนะครับประมาณโล3 ขีด นะถ้ามันติดหมด <laughs> สงสัยกิ่งพังนะฮะ แต่ก็ <coughs> อันนี้มองไกลๆพี่น้อง พาพี่น้องชมทุ่งก่อน นะบรรยากาศยามเย็น ยามเช้า ที่เย็นๆนะฮะ เย็นไม่ใช่เย็นเฉยๆพี่น้องเย็นเยือกอยู่นะฮะ มะม่วงจากข้างนอกนะ ก็เป็น สวน ไม้ ผล อันนี้ก็เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ น้ำว้า ต้นที่อยู่ทางบ้านของคุณพ่อ ต้นหนึ่งโอ้ใหญ่นะใหญ่แต่พอมาปลูกตรงนี้มันแห้งนะพี่น้องน้ำไม่ค่อยชุ่มเหมือนทางนู้น ลำต้นก็เลยลดลง แต่ว่าก็ ออกลูกดกเหมือนกันนะครับลูกดกใหญ่ น้ำว้าต้นนี้ไม่เป็นโรคเหมือนทางอื่น ทางอื่นปลูกได้สักประมาณ ขึ้นลำต้นครั้งสองครั้งเนี่ย โดนหนอนเจาะ อันนี้ไม่เป็นนะครับ <coughs> มีแต่นกกระจิบนกกระจาบนะครับ เมื่อเช้ามืดที่ตื่นมาเนี่ย เสียง แม่บ้านบอกไปซื้อปลาทู <laughs> ไปซื้อมาปลาทูวันนี้ ทำน้ำพริกปลาทูกินกับ ผักบุ้งแล้วก็ผักกาดขาวกันนะครับ ก็เก็บจากสวนนั่นแหละพี่น้อง สวนที่ พาพี่น้องไปชมเมื่อวานนะครับ ซึ่งมีสวนผักกาดมีสวนหอม สวนผักชีนะครับ ผักชีลาว แล้วก็ ฟักทองนะครับ เช้านี้ก็ มาอนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับสำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้เต่าทอง ชาแนลก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ